ไม่รู้สายไฟหรือสายโทรศัพท์อะไรต่างๆ อันนี้มีแนวทางยังไงจะขยับขยายไหมฮะ
ตรง ก็มันต้องขึ้นอยู่กับอย่างตรงตรงพื้นที่ตรงเนี้ยจะมีปัญหาอยู่กว่าจะสร้างได้ขนาดเนี้ยกับทางของเจ้าของบ้านเจ้าของในส่วนตรงหน้าบ้านเขา
ก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยถามทางตลาด
ตอนนี้ตอนนี้ก็เคลียร์เคลียร์ได้แล้วค่ะแต่เคลียร์หลายรอบเหมือนกันค่ะกว่าจะจบ
ในเรื่องของการขายของโดยเฉพาะในช่วงเสาร์อาทิตย์ในช่วงที่คนเป็นสายโทรศัพท์จะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเหมือนหน้าบ้านเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ที่ส่วนใหญ่สายเคเบิลโทรศัพท์กับเคเบิลทีวี
เคเบิล ที่บางครั้งเขาเขาจะไม่เคเบิลทีวีบางบ้านที่ตัดออกมันจะมันเลยจะสูงมาก ตอนนี้ปัญหาเยอะมากอย่างที่ตลาดหนองบัวก็ไฟไหม้ไปสองร้อย
ช่วยทางโยธาช่วยแจ้งเป็นทางการไปตำรวจสายเคเบิล
อือฮึ
โทรศัพท์นะฮะ
ได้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 
รวบรวม อาจจะซ่อนไว้ตามชายคาหรืออะไรแบบนี้ไม่น่าจะให้เห็นมันรุงรังนะฮะสายที่เป็นสายไฟฟ้า
บ่ายสอง บ่าย อ่าฮะ
นะฮะถ้าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับมันจะได้สวยงามไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านแต่งแล้วมันก็มันก็ไม่แล้วนะฮะ
ได้
ต่อสัญญาเพราะว่าจะมีในช่วงที่ทางผู้รับจ้างไม่มาประมาณอ่ายี่สิบแปดวันนะคะค่ะ
ภายในมกราไหมหรือว่า
ก็กำหนดค่ะ
เลย กำหนดเดิมมันเดือนธันวาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ช่วยช่วยกายภาพ
ค่ะ
เรื่องบูธต่างๆก็ก็ดู